ผู้ชมทุกคนอีกครั้งกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Bonnie Game TV กับ SAS สี่ ซึ่งในเมื่อเราไม่สามารถเล่น One Piece Bounty Rush ได้เนื่องจากว่ามันหลุดตอนนี้หรือว่าอาจจะเป็นโทรศัพท์ผมร้อน เปลี่ยนเกมครับ SAS เนี่ยคำตอบ ลุย ต่อเลย ไหนๆก็มาลง Nightmare กันดีกว่า ลง Nightmare กันดีกว่าทุกคน ตังมิวหนึ่งล้าน เชื่อไหมว่ายังไงก็หมด เอาไปอัพปืน อัพปืน อัพปืน ตัวนี้ เอาไปอัพเกาะก่อนดีกว่า เอาเกาะให้มันเต็มก่อนนะ แล้วค่อยปืนปืน เพราะว่าเกาะ ซึ่งเกาะอันนี้เป็นเกาะค่อนข้างบางอยู่ ต้องอัพเพิ่มเลือดสักหน่อย นี่พอละ อัพมา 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 ตังค์ไม่พอ แค่นี้เดียว ไม่เป็นไร หมวกเมดูซ่า เปลี่ยนหมวกละ อยาก reload ไว ใช้เมดูซ่านี่แหละ ผิด ปืน เอาเป็นจูปิเตอร์แล้วกันนะ ซื้อกระสุนไปเยอะ Nightmare Mode เอ้ยเรามีอีเวนต์ Last Man Standing Quick Match เลย หวังว่าจะเจอทีดีๆสักคนหนึ่ง ซื้อกล่องด้วยแล้วกัน เพราะยังไง Nightmare มันก็ได้ตังค์ ถ้าเกิดแพ้ก็ไม่ได้ตังค์ ขอไปฟาร์มเอาแล้วกัน ฟาร์มค่อนข้างง่ายอยู่เกมนี้ ไม่ยากอะไร ในเมื่อเราเป็นผู้เล่นระดับ โอ้ย โอ้ย ลูกสอง โอ้ โอ้โห ดูชุดเกาะ โอ้ย ตายห้าร้อยครั้ง โอ้ ฆ่าคนเยอะเลย อุ้ย เจอเวลร้อย เจอโปร <laughs> โปร โปร ทุกคนเราเจอโปร ให้โปรแบกดีกว่าอย่างนี้ สบายแล้ว ดูดิ เล่นหนึ่งครั้งชนะหนึ่งครั้งจะดูชุดมัน ไอ้เหี้ยโปรออก ฝาก แล้วมันอยู่สองคนมันจะไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้ววะ ใจดีสู้ผีด้วยกัน เอ้ย อ๋อ โปรไม่ได้ออกเว้ย ไอ้นั่นมันออก โอ้ ขอบคุณมากครับโปรที่อยู่กับเรา ฉันซาบซึ้งในน้ำใจของนายเหลือเกิน อย่าตายก็พอไอเวนเพื่อนมันมาแล้ว เชี่ยมาแล้ว อืม ต้องรีบยิงไข่ออกก่อนเลยอันดับแรก ไข่แม่งอันตรายมาก อืมไอ้บอสนี่อีกแล้ว เพื่อน โปรโปรช่วยหน่อยโปร โปร ยิงมันโปร เอาปืนเลเซอร์ยิงมันดิเฮ้ย เป็นโปรอ่ะใช้โปรเป็นประโยชน์หน่อย โปรกูจะตายแล้วเนี่ยเฮ้ยโปรกระจอกจังวะ โปรกูตาย กองแม่งโคตรเกลือเลยวะ แต่อยู่แต่อยู่แต่อยู่ ไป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  ฝั่งนี้ ถ้ามึงเอาปืนนี้ยิงมันอยู่นะโปรบอกเลยมึงไม่ชนะหรอกเว้ยไม่มีทางชนะหรอกจริง ไอ้เหี้ยแบบเอาปืนอะไรมาเล่น เออเอาปืนเลเซอร์ยิง โอ้ยใช่ไหม โอเคไข่หมดละโอ้ย บาเซียว โอเคด้านฝั่ง นี้เพื่อน อันดับแรกก็ต้องเคลียร์พวกนี้ออกกัน อุ้ยเชี่ย เออเพื่อนแม่งเกิดใหม่ได้อย่างงี้โคตรสุดยอดเลย โปรแม่งกระจอกมากเลยโปรแม่งตายสองรอบแล้วนะไอ้เหี้ย โปรขี้โม้ไอ้เหี้ยขี้โม้ ต้องรีบไปเคลียร์ไข่ละโอ้โหเชี่ยโคตรเยอะเลย แม่งมาเป็นดงเลยเวน หืมหืมหืม เป็นล้านเลย กูโต โปเฮ้ยมึงช่วยยิงหน่อยดิ โปเวน โอ้แต่กล่องระดับม่วงมาฮะ โปมึงไหวนะมึงแบกไหวนะเพื่อน อืมอืม อันนั้นนั่นนั่นจะแดกก็แล้วไม่มีทาง โปยิงมันโป เชี่ย เป็นล้านเลย ระบำเปิดไกลไหมระบำเปิดไกลหรือเปล่า มันก็คือบอส ไอเชี่ยบอสหนอนโอ้โอ้โหเชี่ย เกลียดตัวนี้สุดละแม่ง น่ารำคาญว่ะ เพื่อนยิงมัน อย่ายอมแพ้เพื่อนมึงเกิดได้เรื่อยๆไอเวนเอ้ย เกิดรัวเลยบอทไอโปแม่งเกิดรัวเลย เพื่อนมึงต้องตั้งป้อมปืน slow เว้ยเอาไว้ยิง slow มัน ร้อยฮิวกูจะตายเฮ้ย โอ้โห กูมีเจ็ดกล่องเลยเนี่ยโคตรเยอะเลย สิบสองสิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ชนะสวยโป thank you friend โอ้ยโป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  <laughs> ไอผีเวน ไอ้เหี้ยเกลียดไอตัวเชี่ยนี่มากสุดละแม่งเพื่อนโอ้โหมึงเพิ่งมาใช้ปืนเลเซอร์นี่นะเกิดตายเกิดตายเกิดนั่นแหละมึงเออเออตายไป ตายก่อนนะไปเออ ไอ้เหี้ยผีคือผมเกลียดไอ้ผีนี่มากสุดแล้วท่านผู้ชมไอ้ผีอาร์มอะไรวะไอ้ผีอ้วกแม่งคือมันชอบเอาไอ้เสกไอ้ตัวน้องมันออกมาได้แล้วแล้วคิดดูถ้าเกิดมันเป็นด่าน nightmare แล้วมันจะเป็นตัวที่โหดขึ้นพอมันโหดขึ้นใช่ไหมมันจะแบบ แบบนั่นแหละมันจะแบบไอ้เหี้ยเขาเรียกว่ามันพังงาดมากๆเลยเอาระบำเอาไอ้ระบำเปลือยกายมายังจะสู้ง่ายกว่าเลยเพราะไอ้ระบำเปลือยกายมันบั๊กรถได้ไงนะ <laughs> นี่เราเทคนิคการซัมฟาร์มบอส ชันดี เนี่ยดีกี่กล่องวะเนี่ย โอ้ยตายห้าตัว โอ้ยสิบกล่องโคตรเยอะเลย โอ้ยกากไข่ทิ้ง โอ้ อืมชุดโง่ๆ อืมรองเท้ากากา วิขอหมวกเมดูซ่าหน่อยได้ไหม หมวกเมดูซ่าดีอ่ะอยากได้เมดูซ่าแล้วอ่ะ ขอขอปืนดีๆกล่องเบอร์หกไม่มีกล่องเบอร์แปดเลยอะคิดดู ทรมานมาก เฮ้ย กระจิตกระใจสิบกล่องไม่ให้อะไรเลยเออ เอ้ย ไม่จริง ไม่จริง <laughs> ไม่ได้อะไรเลย โอ้ยความเกลือเข้าครอบงำเว้ยไอ้ ไอ้ปืนไฟดี ปืนไฟดี ใส่แทนปืนอะไรดี อื แทนปืนอะไรดีแวะ อยากเก็บเอาไว้ใช้อ่ะ ไม่ใช่อะไร เออ แล้วก็ไม่ได้อะไรเลย กับตังค์ที่เสียไปได้มาแม่งไม่คุ้มค่าเลย ได้กลับมาคืนแสนเดียว เสียไปแสนหนึ่งกลับมาได้แสนหนึ่ง อัพอะไรไม่ได้ ชุดก็อัพไม่ได้ แพงเกิน